นี่ซุปเปอร์ไซย่าวันนี้แหละที่จะมาท้าประลองครั้งที่สองพันหนึ่งกับนาย ฮ่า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 เป็นความคิดที่ ไม่สุดยอดเลย แกว่าไงนะนี่ หมัดเดียวไม่จอด นี่ เป็นยังไงล่ะ นี่แหละนี่แหละ ตายซะ ทำไมแกแข็งแกร่งเพราะฉันใช้เกียร์ห้า สลายหายโตไปซะ ฉันใช้เกียร์ห้ากำจัดเจ้าซุปเปอร์ไซย่านั่นไปแล้ว เป็นเกียร์ที่สุดยอดมาก ฮ่าฮ่าไม่มีใครเอาชนะฉันได้หรอก ฮะ นั่นมันใครน่ะ สวัสดีผู้มนุษย์หมวกคางเอ้ยหมวกฟาง <coughs> แกจะเป็นคน อยู่ในโลกนี้ก็ช่าง แต่แกฆ่าคน และแกรู้ได้ไง ฉันเห็นศพ เจ้าซุปเปอร์ไซย่า แกต้องถูกกำจัดด้วยหมัด เฮีย จงไป ลงนรกซะ แกต้องเจอด้วยหมัดหมัดเดียวของฉัน ย่า อีเหี้ย อีเหี้ย วันหลังแกอย่ามาทำนิสัยกับคนแบบนี้ วิ เอฉันตาย เฮ้ยหลังจากที่ฉันถูก ฆ่าไป ฉันต้องมา ฉันต้องมาใช้ชีวิตอีก ไม่ใช่สิ อ้อลืมไปฉัน เอ่อ ฉันถูก โดนต่อยแล้วนี่นะ เออช่างเถอะเออ นั่นตัวอะไร อืมมันเป็นตัวอะไรวะทักทายเขาดีกว่าเฮ้ยพวกนายเป็นใครอยู่ ชื่ออะไร เฮ้ยน้อง ไอซ์รี ชื่อเขาแปลกจังเลยเนี่ย เฮ้ยช่างเถอะ นี่ ทำไมมันมีอะไรกระดุกกระดิกอยู่หลังนายด้วยอ่ะ อ้าวถามแล้วไม่ตอบ เออ ช่วยด้วยฉันโดนแทง บอกแล้ว เฟสตรูบริสจะมาสากปีนี้ เออสลายตัวไป หืม นั่นมัน ศัตรูนี่นา ฉันต้องใช้ในมัดปืนเอ้ยมัดกระสุน เฮ้ๆฉันไปออกกำลังกายมาแล้วยังยืนอยู่ที่เดิมอยู่เลยเหรอ อูเวนอมเวนอมทนไม่ไหวโดนแทงของตัวเอง เอาสรุปตายเองเลยเนี่ย ฮ่าสมน้ำหน้ามัน สลายตัวไป เฮ้ยอะไรอันขาวๆนั่นน่ะมันจะมาแทงนะจะแทงนะเออหายไปสักที หายไปแล้ว เฮ้ๆตานี้ฉันจะมาล่าฆ่าหัว ฆ่าหัวเยอะ ว้า ทุกคนบนโลกนี้ ในวันพีซ เฮ้ยนั่นมันใคร ไม่ ฮะ ผมมันเหมือนไฟเลย หรือว่าเป็น อ๋อฉันรู้แล้ว มันเป็น มันเป็นใครวะ ต้องเจอหมัดฉันอุ้ย ต่อย ต่อยต่อย ต่อย ต่อย ฮ่า แกต้องตายดิ ทำไมไม่ตาย ทำไมแกไม่ตาย เออ ตายแล้วเออเฮือตาย ตายพร้อมกัน <coughs> โอ้วันนี้เหมือนพ่อ แบบจะป่วยนิดนึงอ่ะ พ่อกำลังจะป่วยแล้วนี่ พ่อไอ พ่อไม่ต้องเป็นไรนะเดี๋ยวผมไปซื้อยาพาราให้ อิง เฮ้ยนั่นมาแต่ไหนนั่นน่ะ เตะทิ้งดีกว่า คนเป็นสโมเกอร์นี่นะ เออมันหายตัวไปเลย เอาก็หายตัวไปอีกแล้ว ผมขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ อ่าล้อเล่น เอ้ย เฟรดดี้ฉันตามนายมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะเมื่อไหร่จะเจอเจ้าลูฟี่เนี่ย ฉันไม่รู้ เจ้าหลอ <coughs> เออฉันกำลังจะป่วย ฉันกำลังจะป่วยอือหือ อีไม่ตายอือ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 อีเอาไอ้ว่าอีเอาอีเอาอีเอาเฮ้ยเฮ้ยนายเป็นอะไรเฟรดดี้ ไม่มีอะไร ฉันต้องตามหา อีกนาน แก แก ต้อง ตาย เฮ้ยนายเป็นอะไรทำไมฮอบบิทอะ แกตาย นี่คือคำสั่งจงตายซะอุบะอือ ฮ่าฮ่าฮ่า จะมาซ่ากับพี่นะน้อง ฉัน ฉันมาที่นี่ทำไม เราเจอกับคน นั่นใคร แก ต้อง ตาย งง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  ตัดภาพมาที่โซโร เฮ้ย น้ำมันอะไรนะยักษ์ใหญ่จัง พลังปืนกล ทุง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 ชื่อ เฮ้ยจะมาอะไรเออ เออ ฉันกำลังจะตาย ที่ด้วยเออจะตายแล้ว เออเออ พลังหยุดเวลา สาวารุโต จงหายไปช่วย ไฟชีริริริฮ่าฮ่าฮ่า โลกหยุดเวลาที่ ไม่มีใครสู้กับพลังพระเจ้าได้ นอกจาก แก วันนี้แหละแกต้องตาย เจ้า พลเรือเอกคิสรุด้วยป้ายชื่อของจะใช่นั่นแหละ นี่แหละนี่แหละ โหโหโห อยากเล่นขำขำโห จัดไปไฟกระพริบ ชิง เฮือ ความเร็วแสงอย่างกระแสง เฮือ ฝากไว้ก่อนเถอะ ตายไปซะ โฮโฮโฮเจอของแข็งแล้วสินะ ฉันเชื่อว่าไคโดไม่ใช่ของแข็ง เอ้า no แบบนี้มันต้องใช้ เสีย ไอซีโอ เฮือ เฮือเฮือเฮือ ชิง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  เฮือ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  เฮือเฮือ ตายแล้ว คลิปมีแค่นี้ ฝากทุกคน บ๊ายบาย